ตามประสงค์ของพระบิดาด้วยเต็มพระทัย จึงของพระบิดา โปรดรับบูชาจากดวงใจ ชำระมลทินสิ้นไป ให้กายใจ ของเราสมเป็นบูชา ถึงของพระบิดา โปรดรับบูชาจากดวงใจ ชำระมลทินสิ้นไป ให้กายใจ ของเราสมเป็นบูชา
พี่น้องจงภาวนาขอพระบิดาเจ้าสวรรค์ผู้ทรงสรรพานุภาพทรงรับการถวายบูชาของพี่น้องและของข้าพเจ้าด้วยเถิด
ขอพระเจ้า
ทรงรับการถวายบูชานี้เพื่อเทิดพระเกียรติพระองค์ ประโยชน์ของชาวเราและพระศาสนาจักรศักดิ์สิทธิ์ด้วยเถิด